ไม่ได้ไปงานไทย แต่ก็ได้ผักไทยมานะคะพี่น้องขา อื้อหือ หอมกะเพรา มะระ เดี๋ยวจะแกงจืดให้ฝรั่งซดเนาะ จัดการมะระก่อนนะคะ เอ้ย มะเขือตุ้ยปลาร้ามาแล้วนะคะ มะเขือ เอาไว้แกงเผ็ดแกงจืดเนาะ อย่างใหญ่เลยจัมโบ้ โอ้โห เด็กเลือกไม่เป็น <laughs> หอม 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 แกงเผ็ดไก่กะทิ <laughs> ใส่กะเพรา ว้าย นี่แหละ ของแพงในต่างแดนนะคะพี่น้อง บ่อดบ่ยากหรอกถ้ามีตังค์นะ แต่ถ้ากินบ่อยๆ กินทุกวัน กินทุกอย่างแบบไทย ว้าย บ่มีตังค์กลับไทยละพี่น้องเอ๋ย ผัวบ่รวยเนาะ <laughs> เออ เนี่ย 10 บาทละ เห็นปะ ราคานี่ก็ 10 บาทแล้ว นะคะทุกคน